ก็สวัสดีครับผมชื่อเชอรี่ครับ วันนี้อยู่ใน map เราอยู่ในอีเวนต์อันใหม่ครับ 2025 roblox Nightmare ครับ โอเค มีวิธีทางแบบง่ายๆครับ โอเค ไปเลย let's go วิธีแรกคือถ้าคุณอยากได้เบสก็คือ คุณต้องยืนตรงข้างนี้ครับ เนี่ยปุ๊บแล้วก็กด ไปเก็บห้อยก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ถ่ายเรียบร้อย แล้วก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยมันบ้าก็เฉยนะ ต่อไปก็คือแบบกระโดด ตก ตกครับ โอเคครับ ขอเวลาหาสักครู่ โอเคครับ แล้วก็มาหาไอ้นี่เลยครับในเรื่องนี้ อันนี้ยากก่อนนะ โคตรยากเลย โอเค ให้เรากระโดดแผ่นครับ เออตก โอ้ยอันนี้เราตกไปแล้วก็กระโดดมาใหม่ได้ครับ ต้องชำนาญหน่อยนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้แบบกระโดดนานแล้ว ถ้าตัวเล็กก็โดดได้ครับแต่ถ้าตัวใหญ่มันจะโดดยากหน่อย โอเคครับ เราชำเซียนครับ เรา เชียตก โอเคครับ ขอเวลาใช้เวลาสักครู่ครับ ผมจะเร่งเร็วแล้วเพราะว่า ผมไม่ได้ชำนาญเรื่องกระโดดมาแล้วเร่ง เฮ้ย เฮ้ยเย้ โอ้โห เรียบร้อยนี่เนี่ยครับ เนี่ย ได้หมวกมาเรียบร้อยครับสำเร็จ อันที่สองคือปีก น่าจะยากหน่อย อันนี้อันแรกง่ายๆครับ ให้เราโหวต โอเคครับ ให้โหวต เกมนอตนิยม ก็ดีที่สุดก็คือเกมนี้ครับ โอเคผมโหวตมั่วนะ อย่าโหวตตามครับ เกมใช้ชีวิตจะดีที่สุด มีเรียบบอลแล้วก็ น่าจะเอาเรียบบอลกันครับแล้วก็ต่อไปครับ เกมที่ โอ้โห ผมไม่ได้ชำนาญเกมนะ บอกให้ ไม่ต้องโหวตตามกันนะครับผมก็โหวตมั่วเอา โอเคครับต่อไปก็ เกม ที่สุดเกมนี้แหละครับโฟสเคน ใครๆก็รู้ครับเด็กมันเคยเล่นเด็กมันเคยเล่นครับพี่มันเคยเล่น เกมที่จำลองทดลองที่ดีที่สุด ถ้าจำลองทดลองดีที่สุดก็เกมนี้ครับเกมรถแข่งค่าผมเอาหัว เกมที่ หมุนล้มก็หมดเอาครับหมุนล้มเอา เกมแข่งที่สุดก็ อันนี้ครับ โอเคแล้วก็เกมสุดท้ายเลสบอล นี่ ผมกดง่วงนะ และเกมที่วางแผนดีที่สุดก็เกม ถามครับถ้าวางแผนดีที่สุดก็เกมนี้แหละโอเค อันนี้ผมโหวตมั่วนะถ้าคนจะทำตามเหมือนพี่ต้องอ่านให้ออกนะครับ เกมที่ฮิตที่สุด ก็เกมนี้ครับกวยการ์เด้น เกมทำ ก็มีบล็อกฟุตโอเค เกมที่ยิงดีที่สุด ถ้าผมน่าจะเกมนี้ครับไอเกมพวกเนี่ยดูบ่อยสุดเล่นไปเล่นเล่น และเกมที่นั้น PS มากที่สุด PDS ก็คือเกมแบบ มันจะไม่มาคนไทยด้วยแล้วก็ ผมก็เอาเลกาซี่ไป และเกม ดี เกมใช้ สนุกของก็คือ เอา แล้วแต่ครับเลือกเกมอะไรมาเอาเลือกอันนี้ กว่าครับเกมมันสนุกเลยมันตื่นเต้น เกมใหม่ที่สุดก็โกแอนการ์เด้น ผมโหวตมั่วนะ เกมคุณ เลือกคุณชม ก็ถ้าเป็นโกแอนการ์เด้นได้เยอะสุดแล้ว และผู้สร้าง ก็อันนี้ครับน่าจะสร้าง ดีที่สุดแล้ว และอันเนี้ยโหวตตรงนี้นะโหวตนี้จำเป็นมากครับเนี่ย คนนี้จำเป็นมากเพราะผมเคยดูมาเยอะเขาบอกเขาให้คุยแล้วก็เปิดดีครับ ช่องนี้ได้ปุ๊บโอเคปีสุดท้ายทำยังไงมาสอนให้ดูครับไป โอเคครับเราจะมาเก็บดาวกันครับเพราะว่าดาวจำเป็นมาจำเป็นครับตอนเราจะเล่น โอเคโดดแล้วก็เก็บแล้วกดคลิกได้เลย โอเคอันแรกผมมาเก็บตอนที่เราโดดสูงๆครับโอเค มัน drop มาตรงที่ผมไปเก็บถ่ายรูปครับโอเค อันที่สามผมจะหาครับโอเคขอเวลาตัดครับ ตัด โอเคครับ อันที่สามก็อยู่ใกล้หินครับง่ายๆครับเนี่ย อันนี้ง่ายสุดละ ต่อไปอันที่สี่มันต้องหาทุกที่ครับ โอเคไป โอเคครับอ่ะอันที่สี่อยู่ข้างประตูนะ ทางนี้ครับเดินทางนี้มาปุ๊บเราก็เก็บไปเลยครับ เก็บเลย อยู่ข้างประตูนะชิ้นที่สี่ชิ้นแรกผมเก็บไปแล้ว น่าจะตกสูงที่สุดครับโอเค เดี๋ยวก็ต้องถ่ายรูปต่อไปก็หาชิ้นที่ห้า น่าจะหายากหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับชิ้นที่ห้าก็อยู่ตรงหินครับตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้นะ แล้วก็กดไปเลยครับ โอเคชิ้นที่ห้าเรียบร้อยครับ ต่อไปหาชิ้นที่หกครับไป โอเคครับชิ้นที่หกอยู่ใกล้ข้างประตูครับ โอเค ข้างประตูนะเดินมาแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็เก็บไปเลย โอเคครับชิ้นที่เจ็ดก็ อยู่ข้างบนครับ แต่คุณต้องชำนาญเรื่องกระโดดนะครับ บอกให้ว่าไอ้เรื่องกระโดดอะไม่ถนัดเลย โอเคครับมันจะกระโดดง่ายอะตรงหิน แต่ชิ้นสุดท้ายโอเค มันจะมีบนเอาห้าโอเค มันก็จะง่าย มันได้ง่ายง่ายครับเพราะผมมันตัวมันใหญ่ ถ้าตัวละครแรกมันก็โดดได้ง่ายครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะโดดยาก โอเคครับชิ้นที่เจ็ดชิ้นที่แปดชิ้นสุดท้าย น่าจะหายากหน่อยโอเคขอเวลาหาก่อนนะครับ โอเคครับชิ้นที่แปดเราก็เดินตรงมาเดี๋ยวตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับเนี่ย โอเคแล้วก็คลิกไปเลยคลิกเรียบร้อย ชิ้นที่แปดก็สำเร็จเรียบร้อยครับ โอเค เราจะมาออกเกมครับ roblox ครับโอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เลยครับนี่เราไปก่อนสวัสดีครับ